สวัสดีค่ะ ใครเจอปัญหาเรื่อง ตุ๊กแกเข้าบ้านนะคะจิ้งจกขี้จนมีปัญหามากนะคะ ก็น่ารำคาญนะคะกลิ่นเหม็น วันนี้ ไปเจอมาแล้วค่ะเดี๋ยวมาให้ดู เพิ่งเจอ ไม่รู้ทุกคนเจอกันนานหรือยังนะคะอันนี้พี่ปีหามานานมาก นานมากๆนะคะที่บ้านจ้ะ ปัญหาเรื่องจิ้งจก ขี้จิ้งจกนะคะ จะเล่าให้ฟังว่าบ้านพี่ปีอะค่ะก็คือไม่ค่อยได้อยู่ใช่ไหมคะเพิ่ง ก็คือปลูกไว้ก็ไม่ได้อยู่บ้านอะ กลับมาก็อาทิตย์ละครั้งอย่างเงี้ยกลับมาแล้วก็เจอแต่ขี้จิ้งจกค่ะเต็มไปหมดเลย ก็ไม่รู้จะแก้ปัญหานี้ยังไง วันนี้มาเจอแล้วทางออก ทางออก เจอแล้วค่ะ สวรรค์โปรด สวรรค์โปรดสวรรค์โปรด โอ้ยมันแกะยาก เดี๋ยวเอามีดก่อนเอากรรไกรก่อน แบบว่ามันดี กับพี่ปีมากเลยทุกคน เราไม่ได้ฆ่านะจิ้งจกนะ เราขออัญเชิญเถอะ ไปอยู่ที่อื่นเถอะนะ นี่ ไปสั่งมาค่ะ ตัวนี้ sargent สเปรย์ไล่จิ้งจกตุ๊กแกและสัตว์ลิ้นสองแฉกเห็นไหมคะ มันเป็นอะไรที่อยากลองค่ะก็เลยซื้อมาเขาบอกว่าเป็นสารสกัดจากธรรมชาตินะคะต้องลอง แล้วจะรู้ว่าดีกว่า ทดลองแล้วจะยอด ทดลองแล้วจากยอดขายอันดับหนึ่ง sargent โอ้ยปีปีนะอยากจะหาผลิตภัณฑ์ที่มัน ไล่จิ้งจก เราก็มีวิธี ธรรมชาติแล้วนะคะที่เขาบอกว่าเอาใบน้อยนา มาวางในที่จิ้งจกเดิน มันก็มาอีก หรือซื้ออะไรนะที่เป็นเจลอ่ะ เคยซื้อเจลมา วางนะคะมาป้ายนะคะ ก็ไม่ไปค่ะ เดี๋ยวจะลองตัวนี้ดู นี่ค่ะแล้วก็ เดี๋ยวจะลองสัก 2-3 วัน แล้วจะให้ดูว่ามันหายไปไหมนะคะ เป็นสารสกัดจากธรรมชาติ นี่ซื้อที่ไหน อ้าว ก็ Lazada อีกแหละ ช้อปปิ้งออนไลน์ค่ะ ตอนนี้ต้องช็อปออนไลน์นะคะ ออกไปซื้อไหนไม่ได้นะคะ ต้องอยู่บ้านนะคะทุกคน นี่ก็มีของแถมมาด้วยค่ะ เป็นผลิตภัณฑ์ล้างจาน แถมคู่กัน นี่เป็นสเปรย์ เดี๋ยวลองฉีดดูดิ กลิ่นดูดิ กลิ่น ไม่ฉุนมากสำหรับคน <laughs> ไม่ฉุนมากก็เหมือนกับมีกลิ่น ตะไคร้ทุกคน เหมือนมีตะไคร้อยู่ผสมตะไคร้นะคะ มองไม่เห็นด้วยนะสิ มันมีส่วนผสมอะไร ประโยชน์วิธีใช้ Ingredient น้ำมัน Peppermint โอ้ เราคิดว่าตะไคร้ อ้าว Peppermint ค่ะ Peppermint oil ก็ปลอดภัยนะคะสำหรับมนุษย์นะคะ และก็จิ้งจกใครที่ เป็น รักสัตว์นะคะ ก็ไม่ต้องห่วงค่ะ ตัวนี้ เราไม่ได้ฆ่านะคะ เราไล่เฉยๆ อ้าว ใครที่เจอปัญหาแบบพี่ปี กลัวตุ๊กแก กลัวจิ้งจกนะคะ ซื้อตัวนี้ มาสวัสดี เธอได้เลยค่ะ เดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ไว้ให้นะคะ ใครที่อยากจะสั่งนะคะ Lazada ตอนนี้ 149 บาทค่ะ ลองใช้ดู เดี๋ยวจะมารีวิวอีกรอบนึงนะสำหรับคลิปนี้ ไปก่อนเจอกันใหม่ หลังจากที่ใช้มาแล้ว 2-3 วันหรือว่าอีก อาทิตย์ต่อๆไปนะคะ สวัสดีค่ะ